กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ร่วมกับเครือข่ายห้องปฏิบัติการสาธารณสุขระดับภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก หรือ RPHL Network เปิดสำนักงานเลขานุการเครือข่าย RPHL Network เพื่อสร้างความร่วมมือและเดินหน้าสู่ระบบห้องปฏิบัติการสาธารณสุขที่มีความยั่งยืน และมีสมรรถนะในการรับมือกับภัยคุกคามทางสุขภาพ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทุกคนในภูมิภาค โดยนายแพทย์ยงยศ ธรรมวุฒิ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เป็นประธานในพิธีเปิดสำนักงานเลขานุการเครือข่าย ห้องปฏิบัติการสาธารณสุขระดับภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก หรือ RPHL Network โดยมีผู้แทนจาก 12 ประเทศสมาชิกเครือข่าย ผู้บริหารกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี
ในฐานะที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นห้องปฏิบัติการอ้างอิง ไม่ว่าจะเป็นในเวทีของเอเชีย หรือเวทีโลก หรือเวทีของอื่นใด เป็นห้องปฏิบัติการอ้างอิงของประเทศแห่งเดียวอย่างเป็นทางการ การที่เป็นห้องปฏิบัติการอ้างอิง เราก็มีความสามารถในหลาย ๆ เรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของห้องปฏิบัติการเกือบทุกอย่าง การมีเครือข่ายของ RPHL เข้ามา ซึ่งประกอบด้วย 11 ประเทศ เป็นสมาชิกที่มาแตะมือกันเพื่อยกระดับช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อไปพัฒนาซึ่งกันและกัน ประเทศไทยเองอาจจะมีความสามารถมากกว่าหลาย ๆ ประเทศที่อยู่ในกลุ่มของ RPHL เราก็ได้ไปช่วยพัฒนาห้องปฏิบัติการตามที่ประเทศเหล่านั้นร้องขอ หรือตามที่ประเทศเหล่านั้นเนี่ยอยากที่จะพัฒนาในประเทศของตัวเอง คือ RPHL จะไปร่วมพัฒนาทุกประเทศเนี่ยก็ต่างมียุทธศาสตร์ของภารกิจของประเทศตัวเอง เราก็จะนำยุทธศาสตร์พัฒนาห้องปฏิบัติการของแต่ละประเทศมานั่งคุยด้วยกัน แล้ว RPHL เราประเทศไหนสามารถไปช่วยประเทศไหนได้ เราก็จะมีช่วยกันนะครับ เช่นประเทศมาเลเซียอาจจะต้องไปช่วยในด้านนี้ ประเทศไทยไปช่วยด้านนี้ คือแต่ละประเทศก็มียุทธศาสตร์ของตัวเอง เราก็มีความสามารถในการที่จะไปแตะหรือไปช่วยในยุทธศาสตร์ของประเทศไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ย RPHL เป็นเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ไม่ได้นำเอาความขัดแย้งทางด้านการเมือง เรามาต้องการที่จะทำงานเพื่อที่จะยกระดับห้องปฏิบัติการ เพื่อที่จะทำให้ตัวคุณภาพชีวิตของผู้คนในแต่ละประเทศนั้นดีขึ้น RPHL จึงเป็นเครือข่ายที่มีธรรมาภิบาลในการทำงานพอสมควรครับ